คุณพ่อคุณแม่มือใหม่ฟังทางนี้ ถ้าคุณกำลังมองหาเป้อุ้มเด็กที่ครบครันทั้งในด้านความปลอดภัยและความสะดวกสบาย ขอแนะนำ Glowy Hip Seat Gen สาม เป้อุ้มเด็กฮิปซีท สาม in หนึ่ง มาตรฐานอเมริกา อุ้มได้ถึง เก้า ท่า ไม่ว่าจะเป็นการอุ้มแบบธรรมดาแบบฮิปซีทหรือใช้ฮิปซีทเดี่ยวๆ เป้นี้ตอบโจทย์ทุกการใช้งานของคุณพ่อคุณแม่ ที่ต้องการความยืดหยุ่นในการพาน้องไปไหนมาไหน คุณสมบัติเด่น ผ่านมาตรฐานความปลอดภัย เอ เอส ที เอ็ม เอฟ สองพันสองร้อยสามสิบหกถึงสิบสี่ จากอเมริกา ใช้งานง่ายและสะดวกสบายทั้งคุณพ่อคุณแม่และลูกน้อย ออกแบบเพื่อรองรับน้ำหนักได้สูงถึง ยี่สิบ กิโลกรัม ความสบายสูงสุดสำหรับลูกน้อย บุด้วย Memory Foam กระจายน้ำหนักและระบายอากาศได้ดี เทคโนโลยีซิลิโคนกันลื่นช่วยให้ลูกน้อยนั่งได้อย่างมั่นคง ผ้ากันเปื้อน cotton หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถอดซักได้ อย่ารอช้า หากคุณกำลังมองหาเป้อุ้มที่ทั้งปลอดภัยนุ่มสบาย และใช้งานได้ตั้งแต่แรกเกิดจนลูกน้อยโต Glowy Hip Seat Gen สาม คือตัวเลือกที่ดีที่สุด สั่งซื้อวันนี้เพื่อให้ทุกการเดินทางของคุณและลูกน้อยเป็นไปอย่างสมบูรณ์แบบ สวัสดีผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านของ JobJive JobJive นั้นมีบทบาทในการเลือกสรรและแนะนำสินค้าที่น่าสนใจจากบนแพลตฟอร์มช้อปปิ้งออนไลน์เพื่อให้ทุกท่านได้พบกับของดีมีคุณภาพเราไม่ได้เป็นเจ้าของสินค้าเหล่านั้นแต่อย่างใด ลิงก์ที่เราให้ไว้ใต้วิดีโอหรือโพสต์เป็นเพียงช่องทางที่ทำให้ทุกท่านเข้าถึงสินค้าได้ง่ายขึ้น เราต้องขอโทษหากการนำเสนอของเราทำให้เกิดความเข้าใจผิดว่าเราเป็นเจ้าของหรือมีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงกับสินค้าเหล่านั้น จากนี้ไปเราจะพยายามให้ข้อมูลที่ชัดเจนยิ่งขึ้นเกี่ยวกับวิธีการเลือกและแนะนำสินค้าให้กับท่าน ขอบคุณทุกความเข้าใจและการสนับสนุนจากทุกท่านหากมีข้อเสนอแนะหรือคำถามใดๆกรุณาติดต่อหรือคอมเมนต์มาหาเรา เรายินดีที่จะรับฟังและปรับปรุงเนื้อหาของเราเพื่อให้ดียิ่งขึ้นเสมอ ขอบคุณอีกครั้งจากใจ
หากไม่สามารถกดที่ลิงก์ได้ ให้ใช้การสแกนหรือแคปหน้าจอ คิว อาร์ โค้ดนี้เพื่อสแกนและสั่งซื้อ